ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาอัปเดต เม็ดไฟดาวนะครับ อัปเดตวันที่ห้านะครับ ก็วันนี้เวลาก็ประมาณสองทุ่มสี่สิบกว่านาทีนะครับเรามีการนะครับอัปเดตครั้งใหญ่นะครับ มีการปรับนะครับโทเค็นใหม่อะไรใหม่หมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูว่ามีอะไรบ้างที่นะครับ ว่ามันเห็นการเปลี่ยนแปลงบ้างเอาเท่าที่เห็นครับเพราะผมก็เพิ่งจะเข้ามาดูเหมือนกันครับ ครับเปิดกระเป๋ามาแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็น MetaMask ของเรานะครับ MetaMask ของเราครับกดไปที่เบราว์เซอร์เลยครับกดไปที่เบราว์เซอร์เพื่อที่จะดูนะครับ ว้าวนะครับมาแล้วครับหน้านี้เป็นหน้า dashboard ครับหน้า dashboard ก็จะมีผัง matrix ต่างๆโชว์ครับ เห็นไหมครับตรงนี้ ราคานะครับ เอ็ม เอฟ ไอ นะครับหายไปแล้วครับ เปลี่ยนเป็น นะครับ METFI Token นะครับเป็น METFI Token นะครับ เอ็ม เอฟ ไอ เดิมไม่มีแล้วนะครับ แล้วราคานะครับณตอนนี้นะครับ ห้าจุดสามเจ็ด นะครับ แล้วไม่เป็น บี ยู เอส ดี นะครับ เป็น ยู เอส ดี ที ตัวเขียวตรงนี้ครับ เป็น ยู เอส ดี ที นะครับ อันนี้นะครับราคาที่เห็นไปนะครับ ส่วนอื่นยังเหมือนเดิมครับ สมาชิกนะครับ ทั้งหมดเท่าไหร่ แล้วก็จ่ายค่าคอมมิชชั่นยังอยู่เหมือนเดิมครับ อ่า นะครับ ตัวนี้ก็ยังหน้า dashboard อยู่เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวกดเข้าไปตรงนี้ครับสามขีดซ้ายมือบนหน่อยครับ เพื่อสำรวจ นะครับ เพื่อสำรวจ My Account นะครับ My Account นะครับ อ่า ลิงก์ยังอยู่เหมือนเดิม ตัวนี้ก็ยังเหมือนเดิมครับ ลิงก์สองตัวนี้เหมือนเดิมนะ ไปดูตรงนี้นิดนึงครับ อ่า ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ จำนวนเหรียญโทเค็น stake เนี่ยครับ อ่า เมื่อก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นชื่อว่า เอ็ม เอฟ ไอ ตอนนี้หน่วยเป็น METFI แล้วนะครับ เป็น METFI Token เห็นไหมครับ เขาคูณพันมาให้เราแล้วนะครับ ตัวนี้คูณพันมาแล้วก็ได้ทั้งหมด สามร้อยสามสิบเก้าจุดสี่แปด METFI Token อันนี้คือเหรียญที่ทำการนะครับ ซื้อ เอ็น เอฟ ที แล้วฝากไว้ในระบบนะครับ เอ็น เอฟ ที ก็ยังเป็นระดับห้านะครับ ระดับห้าคือ ห้า เอ็กซ์ เหมือนเดิมครับ ส่วนตัวอื่นก็ยังเหมือนเดิมครับ My Earning Matching Bonus อ่า ตัวนี้เหมือนเดิมหมดเลยนะครับ อ่า ยังเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ อ่า แล้วก็จะมีเอ่อ METFI นะครับ หนึ่งปี คำนวณให้เราว่า หนึ่ง ปีนะครับ หลังจากนี้อีก หนึ่ง ปีจะมีทั้งหมด เก้าร้อยห้าสิบเอ็ดจุดเก้าเจ็ด นะครับ M เอ่อ METFI ครับ อ่า นี่ยังติดปาก เอ็ม เอฟ ไอ นะ ต้องเป็น METFI แล้ว อันนี้คือหน้าตรงนี้ครับ เลื่อนลงลงไปครับ อันนี้ถ้าเรากดตรงนี้ก็จะเป็น dashboard นะฮะ จะเป็นหน้าผัง matrix เมื่อกี้ เดี๋ยวเราไปดูเมนูนี้หน่อยครับ เมนู stake นะครับ อ่า นะครับ เดี๋ยวดูแค่เมนู stake พอครับ อ่า ส่วนตัวอื่นก็เดี๋ยวค่อยไปว่าอีกทีหนึ่ง กดเมนู stake มาแล้วครับ เพื่อที่ทำการฝาก อ่า ตรงนี้ก็ยังเหมือนเดิมครับ ตรงนี้เหมือนเดิมที่เปลี่ยนไปนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ เมื่อก่อนนี้เราจะฝากด้วย บี ยู เอส ดี ตอนนี้ เมตไฟดาว ได้ทำการนะครับ ฝากด้วย ยู เอส ดี ที ฮะต่อไปนี้นะ ต่อไปนี้เราต้องฝากด้วย ยู เอส ดี ที แล้วนะครับตรงนี้แล้วก็การสมัครการอะไรต่างๆ ก็ต้องใช้ ยู เอส ดี ที แล้วนะครับ ต่อไปนี้ครับ โอเคนะครับอ่าตรงนี้เดี๋ยวผมพาไปดูเนี่ยเห็นไหมครับเราจะฝากแล้วก็มาพิมพ์ช่องนี้ได้เลยนะครับ เราจะมาพิมพ์ช่องนี้ได้เลยนะครับ โอเค เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็มีอะไรมีเดี๋ยวดูแป๊บนึงเริ่มอีกนะ โอเค ตรงนี้หน้านี้เห็นไหมครับ ราคา เอ็ม เอฟ ไอ นะครับ ไม่ใช่ เอ็ม เอฟ ไอ นะ ราคา METFI ฮะยังติด เอ็ม เอฟ ไอ อยู่นะ ราคา METFI Token ห้าจุดสี่ห้าเก้า ถ้าเราจะฝากแล้วกด buy ตรงนี้ได้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกนิดอ่าเห็นไหมครับ ตรงนี้ ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ ทุก สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ทุก สิบสอง ชั่วโมงเนี่ยเพิ่งจะอัพเมื่อกี้เองนะนี่ สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ด อีก สิบเอ็ด ชั่วโมง ห้าสิบสอง นาทีก็จะทำการนะครับ รับ next reward หรือกำไรทบต้นตรงนี้ครับกำไรทบต้นรางวัลทบต้นตรงนี้ครับ เห็นไหมครับเขาปรับไปแล้วเป็น เอ็ม เอฟ ไอ นะครับ เมื่อก่อนเราจะรับ ศูนย์ จุดเท่าไหร่ ศูนย์ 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 อะไรเยอะแยะหมดเลย เดี๋ยวนี้ตัวเลขเนี่ยเห็นไหมครับ อีก สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ทุกๆ สิบสอง ชั่วโมง ตัวนี้ก็เข้า ศูนย์จุดแปดสามสี่สองเจ็ด เข้าไปสมทบตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ก็เห็นไหมครับ ตัว staked ก็คือจำนวนที่เราฝากไว้นะครับ สามร้อยสามสิบเก้าจุด สี่แปดสามห้าเจ็ดเจ็ด นะครับ METFI นะครับ นี่คือหน้าที่เปลี่ยนไปนะครับ ค่อยๆเรียนรู้ไปครับ เพราะนะครับ ผมก็เพิ่งจะเข้ามาดูครับเขาเขาเปลี่ยนให้เราเลยนะครับเขาเปลี่ยนให้เราเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ออกไปนิดนึงครับ จะเอา ชื่อเหรียญตัวนี้ไปไว้หน้าแต่ไม่แน่ใจไปไว้ได้ไหมเดี๋ยวลองดูครับเดี๋ยวลองดูนะ อ่าแต่ถ้าเรานะครับอ่าเดี๋ยวผมดูพาไปที่ผังไอ้นี่นิดผมขอพาไปหน้านี้นิดครับ กลับไปที่สามขีดนี้ครับ ดูที่ว่าการอัปเกรดหรือการจะสมัครเนี่ยเป็นยังไงครับ กด dashboard นะเดี๋ยวผมกด dashboard พอกด dashboard สมมุติว่าเราจะอัปเกรดนะผมจะดูว่าเขาจะต้องอัปเกรดเป็นอะไรนะครับ เขาอัปเกรดเป็นอย่างสมมติว่าเราจะกดอัปเกรดผมจะลองกดอัปเกรดดูนะครับ พอกดอัปเกรดปุ๊บนะครับเขาจะโชว์อะไรไหม อ๋อนี่ครับเห็นไหมครับพอกดอัปเกรดแล้วเห็นไหมเขาจะต้องใช้ทุกอย่างเลยเป็น ยู เอส ดี ที แล้วณตอนนี้นะครับ ทุกอย่างนะครับขับเคลื่อนด้วย ยู เอส ดี ที แล้วนะครับของ METFI เห็นไหมครับเนี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็นการสมัครการอัปเกรดก็ ยู เอส ดี ที แล้วนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ทำความเข้าใจนะ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูหน้า My Account นิดนึงครับ กดตามขีดตรงนี้ แล้วก็นะครับเลื่อนขึ้นไปข้างบนครับ แล้วกดไปที่ My Account ครับ กดไปที่ My Account นะครับ อ่าแล้วผมจะลองเอาตรงนี้ไปเปลี่ยนเอาไปเพิ่มหน้ากระเป๋าดูนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ อันนี้เป็นเลขที่อยู่นะครับของ โทเค็นที่ชื่อว่า METFI ตรงนี้ครับ ชื่อที่นะครับ ผมจะลองกดบวกตรงนี้นะครับ บวกตรงนี้ครับ เพื่อจะเอาที่อยู่ตรงนี้ไปไว้หน้ากระเป๋านะครับ ผมกดบวกเลยครับ พอกดบวกปุ๊บเห็นไหมครับอ่ามันก็จะมาโชว์ add token นะผมลองกด add token ดูครับ พอกด add token ปุ๊บอ่าเห็นไหมครับเขาก็บอก import token แล้ว เดี๋ยวผมจะไปดูหน้ากระเป๋านะครับ จะไปดูหน้ากระเป๋านะฮะอ่าถ้าไม่มีอะไรแล้วนะครับ ผมก็จะกดออกนะครับแต่เนี้ยตรงนี้ครับ ส่วน My Account ลึกๆ ผมไม่ได้เข้าไปดูนะครับอ่าตรงนี้ขอดูแค่ตรงนี้ กด wallet ตรงนี้เลยครับนะครับ กด wallet ตรงนี้ก็เอานะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับนี่มาแล้วนะ อันนี้จะเป็นของเดิมนะครับ เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ยกเลิกแล้วนะครับ เอ็ม เอฟ ไอ นะ แต่นะครับโลโก้ยังเหมือนเดิมครับโลโก้ยังเหมือนเดิม แต่ชื่อเป็น METFI Token อันนี้ก็กดตามเมื่อกี้ครับ จะมาอยู่หน้ากระเป๋าเลยนะครับ ส่วน บี ยู เอส ดี บี ยู เอส ดี ตัวนี้เราไม่ได้ใช้แล้วครับ เราก็นะครับในระบบเราก็สามารถเอาตัวนี้ไปเปลี่ยนนะครับ swap เปลี่ยนเป็น ยู เอส ดี ที ตรงนี้ก็ได้ครับหรือเอาไปแลกเปลี่ยนในกระดานแล้วแต่ครับสะดวกเลยครับนะครับ แต่ บี เอ็น บี ยังใช้อยู่เหมือนเดิมนะอันนี้ครับประมาณนี้ที่มีการอัปเดตนะครับ แต่อาจจะยังไม่หมดนะวันนี้ผมมาพาดูคร่าวๆนะครับ ลองดูตามคลิปวิดีโอนี้กันดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอแบ่งปันนะครับ ข่าวดีโอ้โหสุดๆนะครับ กับเม็ดไฟดาวที่มีการนะครับ ปรับปรุงนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วพบกันที่คลิปใหม่ครับ สวัสดีครับ